แหย่ โอ้ย เว้ายากเว้ยภาษาไทยนี่ แหย่เข้าไปแล้วก็เอามือคลำเบิ่งว่ามันเข้าบ่ เพราะว่ารูมันฟิต ไขควงอะ มันเข้าบ่ได้ มันบ่ทันเข้า มันบ่ทันเข้าเฟืองมัน ก็เอามือจับเบิ่ง แล้วก็แหย่เข้าไป เข้าแล้ว ฮอดเฟืองมันแล้ว ก็ขันเข้า ขันตามเข็มนาฬิกา ถ้าไปตั้งยามมื้อคืนเด้อ มันสิได้รู้ว่าไฟมันขึ้นลงส่ำใด เห็นบ่ รูมันฟิต พลาสติกติดเต็มเลย แหย่ยัดเข้าไป เดี๋ยวไปตั้งฝั่งพุ้น ฝั่งนี้ก็คือกัน ฝั่งนี้ก็ ไอ้นี่ก็องศาเข้าออก อันนี้องศาขึ้นลง เดี๋ยวยัดก่อน ขันเข้าคือกัน กะเอา เห็นบ่ รูมันฟิต รูพลาสติก มันเป็นรูพลาสติกมันฟิตอะ เข้ามาอันนี้เต็มเลย พลาสติกเต็มเลย ซั่นละ เอาไปตั้งยามมื้อคืน ผมบ่รู้ว่าคันใหญ่อะ มันเป็นคือกันบ่ น่าจะเป็นคือกันนะ น่าสิมีรูสองรูแบบนี้คือกัน รูไว้ตั้ง สูงต่ำ อันนี้สูงต่ำ อันนี้ซ้ายขวา ปรับเข้าซ้ายขวา อันนี้ขึ้นลง อ่านมาในคู่มือ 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 ซั่นละ ส่ำนี้ละ เดี๋ยวไปล้างมือก่อน มือดำ